สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ FC นะ โอ้ วันนี้ก็ป้าก็ยิ้มทั้งวันนะครับ ป้าแตนนะครับ พี่น้อง FC นะ นะครับนะ ยิ้มทั้งวันนะครับ สบายใจแล้วนะครับเนาะ ทนายชุดใหม่ก็ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้นะ นะครับ พี่น้อง FC นะ ตอนนี้ก็พึ่งร่มไม้ใหญ่แล้วนะครับ พี่น้องเอ้ย ตอนนี้ <laughs> นั่นไงครับ พี่น้อง FC <laughs> นะ สบายใจยิ้มแล้วนะครับ ตอนนี้นะ ไม่เครียดแล้วนะครับนะ มีความหวังแล้ว เห็นหน้าทนายคนใหม่ยัง โมโม ใคร พี่เกา <laughs> ทนายคนใหม่ใคร ฮะ <laughs> ฮะ ใครทนายคนใหม่ ฮะ ป้าก็รอดูช่างตั้มอยู่ บอกป้าน้อย บอก โอ้ ครับผมนะ ฮะ อ๋อ ที่พี่ 6 โมงเย็นใช่ไหมพี่สุนี ทนายคนใหม่คือใครพี่เก๋า เห็นหน้าทนายคนใหม่ยัง ฮะ <laughs> คุณเฉลียวสวัสดีครับนะ วันนี้ก็ป้าก็ยิ้มทั้งวันนะครับ ได้ทีมทนายใหม่แล้วนะ ได้ร่มอันใหญ่แล้ว สามารถกันแดดกันฝนได้แล้ว <coughs> นะครับ <coughs> ไม่ว่าจะเป็นพายุนะครับ ที่โถมกระหน่ำนะครับ พี่น้อง FC นะ ได้ร่มใหญ่แล้วนะครับ พี่น้อง FC ได้ต้นไม้ใหญ่แล้ว โอ้ยตายนะครับ พี่น้อง FC นะ ทีนี้ ได้ครับ ดูป้ามีความสุขวันนี้ นะครับนะ เขาไม่ได้โศกไม่ได้เศร้านะ นะครับ จะไปโศกจะไปเศร้ามันทำไม นะครับ พี่น้อง FC คนเรามันต้องสู้ <coughs> เป็นไก่มันต้องชนครับ เป็นคนมันต้องสู้ครับ มันก็เป็นแบบนั้นแหละคนเรา ใช่ไหมล่ะ นะครับนะ นะครับนะ <coughs> ได้ยินข่าวว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่ลงมาช่วยด้วย โอ้ ตายเลยนะครับเนาะ แล้วทีนี้นะครับ พี่น้อง FC ผมก็ได้ไปเห็นอะไรนะ อาจารย์ปานเทพโพสต์อะไรนะ นะครับ คดีนี้น่าสนใจ โอ้ย พี่น้อง FC นะ นะครับเนาะ ท่านต้องสนใจอะไรสักอย่างนะ ผมว่าในเรื่องนี้นะ นะครับ ไม่รู้สนใจเรื่องอะไรนะ ท่านก็โพสต์เป็นนัยๆ อยู่ พี่น้อง FC นะ ท่านอาจารย์ปานเทพนะ <laughs> ขออนุญาตเอ่ยชื่อท่านนะครับเนาะ โอ้ย นะ พี่น้อง FC ไม่รู้ท่านสนใจเรื่องอะไรนะ พี่น้อง FC นะ ต้องสนใจอะไรสักอย่างเลยนะ ในคดีนี้ผมว่านะ พี่น้อง FC <laughs> นะ นะครับนะ นะครับ สิ่งที่ท่านโพสต์นะก็เป็นนัยๆ อยู่นะ ท่านบอกว่าคดีนี้น่าสนใจนะ นะครับนะ ท่านต้องมีความสนใจสักอย่างนะ ในเรื่องอะไรสักอย่างเลยนะครับ พี่น้อง FC นะ <laughs> นะครับนะ นะครับ แล้ววันนี้ก็ป้ายิ้มไม่หุบเลยวันนี้นะ ดีใจนะครับ ผมว่าผมดูอาการนะ ดีใจนะครับ มีความสุขนะครับ มีความหวังไงครับ พี่น้อง FC นะ อันนี้ก็ผมก็เป็นกำลังใจ ฮะ บักหลายนี่นะ เป็นทนายคนใหม่ บักทนาย ป.6 นี่นะ ฮะ โอ้ย สาวบักนี่นะครับ พี่น้องเอ้ย ยอมรับสารภาพซะ <laughs> ถ้าจะบักกากนี่นะ รับสารภาพซะ <laughs> แพ้แต่ท่านบ่ได้ขึ้นพี่น้องเอ้ยนะครับ แพ้แต่บ่ได้ขึ้นเวที <laughs> ความเชื่อกับปากคาบขี้ดินแล้วครับ ปากคาบเวที ปากคาบสังเวียนแล้ว <laughs> โอ้ย ตาย ยอมรับสารภาพซะดีกว่าครับ เสี่ยบักกาก ยอมยกธงขาวซะ <laughs> โอ้ย ตายนะครับ ข้อยขอหัวสักเทื่อหนึ่งนะครับ พี่น้อง FC <laughs> แต่สิไปเอาบักกากนี่นะ ทนายคนใหม่เนี่ยบักกากนี่นะ <laughs> โอ้ย ตายแล้วครับพี่น้อง FC นะ แบบนี้บ่ โอ้ย ตายแล้ว <laughs> นะครับ กูขอหัวเราะก่อนนะ นะ พี่น้อง FC นะ มันจะรอดไหมนะครับ <laughs> แต่บ่ทันได้ขึ้นก็ยอมแพ้ซะ <laughs> ยอมรับสารภาพโลดแบบนี้ <laughs> นั่นไง <coughs> มันเป็นแบบนั้น <laughs> นะครับ พี่น้อง FC แม่นบ่ จริงหรือเปล่านะครับ พี่น้อง FC นะ <laughs> โอ้ บัดปรมาจารย์ทางด้านโซเชียลไดพี่น้อง FC เรื่องข้อกฎหมายต้องถามกากนะครับ พี่น้อง <laughs> ฮะ เข้าใจตามนั้นเลยจ้า ฮ่าฮ่า บ่ <laughs> เข้าใจตามนั้นเลย บ่ทันได้เว้าความดอกครับ พี่น้อง FC ยอมแพ้ซะ ยอมรับสารภาพซะ <laughs> ยกธงขาวเลยนะครับ พี่น้อง FC นะ ถ้าเจ้าบักกากนี่นะ <laughs> นะครับเนาะ ข้อยหัวอะไรเถาะนะครับ พี่น้อง FC นะ นะ <coughs> โอ้ย วันนี้ป้าก็ยิ้มทั้งวันแหละครับ พี่น้อง FC นะ ได้ทนายทีมใหม่แล้วทีนี้ คลิปเคิร์ฟก็ส่งไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลายบาทนี่ครับ พี่น้อง FC นะครับ พี่น้อง FC ขนาดตัวมันยังเข้าคุกแล้วเข้าคุกอีก <laughs> ตัวมันเอามันรอดเถอะ <coughs> นะ นะครับพี่น้องอะ อะไรนี่ โล้นบอกว่าอะไรทนายโอนะ บอกว่าฮะ <laughs> น้องเจอพี่ปาเกียวนะครับ พี่น้อง FC พี่ปาเกียวของเราเนี่ยโอ้หมัดน็อกนะ ผมบอกไว้เลย นะครับนะ ป้าก็ออกมาดีใจมายิ้มทั้งวันเลยนะครับ เราเห็นป้ามีความสุขก็ดีใจวันนี้นะ นะครับ พี่น้องมีความหวังแล้วไง นะ <coughs> ทีมทนายชุดใหม่ก็เริ่มงานแล้วครับ ไม่ได้เนื้อได้นะนะครับ พี่น้องทีนี้นะเริ่มงานแล้วนะ จะบอกให้นะ นะครับ พี่น้อง FC แล้วก็มีผู้หลักผู้ใหญ่มาร่วมด้วยไรทีนี้ไม่ได้ธรรมดาเด้อ นะครับ พี่น้อง FC ไม่ได้ธรรมดานะ คดีนี้น่าสนนะ พี่น้อง FC บอกได้เลยนะ <laughs> นะครับ พี่น้อง FC รอดู นะครับนะ <coughs> นะ รอดูได้เลย <coughs> คดีนี้น่าสนใจมากนะนะ <laughs> ไม่รู้สนใจเรื่องอะไรนะ <laughs> กูบอกเลยมีเฮแน่นอนนะครับนะเขาไม่กลัวเขาไม่ถอยเลยนะครับ งานนี้นะ นะครับนะ เพราะมันคล้ายๆกันไงครับพี่น้อง FC ในเรื่องนี้นะ ผมบอกไว้เลย เส้นผมก็เหมือนกันนะสามเส้นนะ <laughs> ไม่ใช่เขตไม่ใช่เส้นหมูป่านะ สามเส้นนะที่เป็นกระจุกนะมันไม่ใช่นะ นั่นไงครับพี่น้อง <laughs> นะครับนะ <coughs>